ปัญหาที่ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะเจอเจอนะครับสิ่งที่ต้องระวังในเดือนธันวาหกเจ็ดนี้มันเรื่องอะไรนะครับบางคนเห็นมีดปักหลังมาเนี่ยบอกว่าชัดเลยนะกูโดนแทงหลังอีกแล้วนะครับนะทะลุถึงหัวใจนะเขาบอกว่าคนใกล้ตัวจะทำร้ายทำลายคุณเนี่ยนะในเรื่องของจิตใจจริงๆชาวราศีพฤษภเนี่ยในเดือนนี้เป็นเรื่องของจิตใจซะมากกว่าในเรื่องของเอ่อร่างกายนะขอให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีสติในทุกๆเรื่องที่เข้ามานะครับนะจะเรื่องร้ายเรื่องดีอะไรก็แล้วแต่นะครับเห็นไหมเขาบอกเป็นปัญหาที่มันเสียดแทงจิตใจคุณนะเป็นปัญหาที่มันพัวพันนะคุณเองก็ต้องค่อยๆแกะค่อยๆแงะไปทีละปัญหานะปัญหาเข้ามาแล้วเนี่ยนะถ้าเราไม่มีสติในการแก้ไขบอกได้เลยครับนะมันกลายเป็นตัวเราเองเนี่ยจะ พันหลักนะเขาเรียกมันเหมือนแบบ แก้ยังไงก็ไม่จบแก้ยังไงก็ไม่ขาดอะไรเทือกๆนั้นนะครับดังนั้นชาวราศีพฤษภมีสตินะครับนะอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องของการผูกมัดในเรื่องของจิตใจมันเหมือนกันว่าเราเนี่ยเดือนนี้นะครับเดือนธันวาเนี่ยเราจะเสียเปรียบนะใครบางคนนะครับหรือว่าเขาเอาเปรียบเรานะดังนั้นเนี่ยจริงๆถ้าผมแนะนำนะก็ให้คุณออกมาจากเกมเกมนั้นนะออกมาจากตรงสิ่งที่คุณอึดอัดครับข้องใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนาะเพราะว่าคุณเองอ่ะ ฝืนไปไม่เกิดประโยชน์นะครับดังนั้นเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยเป็นเรื่องของจิตใจนะมีสตินะครับชาวราศีพฤษภ